Morning ครับทุกคน ก็คือเพิ่งตื่นนั่นแหละครับ ครับ ก็คือ ครับผมก็คือวันนี้นะครับเจนะครับ ก็จะมาแชร์สูตรสครับผิวของเจเองนะครับ ที่ได้คิดขึ้นทำเองนั่นแหละ ก็คือได้ใช้ การสครับผิวแบบนี้นะครับ มาร่วมปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเจจะมาแชร์กันนะครับ ว่า สูตรสครับผิวของเจเนี่ยเจใช้อะไรบ้างนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของสครับของเรากันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Baking Soda นะครับ อันนี้นะครับ Baking Soda นะครับ อันนี้จะเป็นกระแป๋งนะครับ <laughs> ซึ่งใช้นานมาก ซึ่งเจใช้มา 3 ปีแล้วนะครับ กระแป๋งนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ <laughs> Baking Soda นะครับ ก็คือ <coughs> เราก็จะเทไปประมาณ 50% นะครับ ก็คืออย่างละ 50-50 นะครับ Baking Soda เนี่ยนะครับจะมีส่วนช่วยในการ สครับผิวนะครับ ก็ทำหน้าที่แทนเกลือนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นจมูกข้าวนะครับ อันนี้จะเป็นจมูกข้าวสาลีนะครับ หรือเราจะใช้พวกที่เป็นธัญพืชบดก็ได้นะครับ พวกงาบด พวกถั่วเหลืองบดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้เนาะ ซึ่งเจก็ซื้อที่บิ๊กซีนะครับ อันนี้ได้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทเลยนะครับ 50% เนาะ ก็คืออย่าง 50 เราไม่ต้องตวงนะครับ ว่ากี่กรัมกี่กรัม ก็จมูกข้าวเนี่ยนะครับ จะช่วยให้ผิวเรานะครับ นุ่มลื่นนะครับ และต่อมานะครับก็คือ ไม่ใช่วิตามินซีนะครับ <laughs> แต่เป็นขมิ้นชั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 นนะครับ อันนี้ขมิ้นชันนะครับ จะช่วยให้ผิวเรานะครับ สม่ำเสมอนะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอครับ แค่นี้พอครับผมพอเราได้ส่วนผสมของสครับเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาเปิดน้ำใสให้น้องนะครับเอาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือให้มันเหลวๆนิดหนึ่งแล้วเราก็ใช้นิ้วเรานะครับ คนๆเข้าไป
ครับเราก็จะทำให้หน้ามันหมาดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้สครับมันใช้ได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาสครับมานะครับ แล้วก็นี่แหละปาดไปเลยนะครับบน เนื้อของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ สีมันอาจจะแบบเหลืองขมิ้นนะครับ แล้วก็ วนๆๆไปเลยนะครับทุกคน ผิวเราก็จะประมาณนี้นะครับ เกลี้ยงเกลานะครับ นี่จะเป็นการสาธิตนะครับ ปกติคือจะมากินสครับจริงเนาะอันนี้แต่เราอ่านไปแล้วรอบหนึ่งเราจะมาสครับอีกก็ไม่ได้อะเนาะ คนบ้าอะไรสครับผิว 2-3 ครั้ง ฮะ อันนี้สาธิตให้ดูเนี่ยสาธิตข่าวตั้งกล้องมาใหม่ ก็เลยจะมาทำให้ดู ไม่ต้องเกี่ยวกาดก็ได้
ครับผมหลังจากที่เรานะครับได้สครับผิวกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปผลกันดูนะครับว่า มันดีไงนะครับนะครับสำหรับสครับผิวสูตรของเจนะครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับก็คือช่วยทำให้ผิวเรานะครับเรียบเนียนนะครับแล้วก็สม่ำเสมอนะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ขาวนะครับเพราะว่า ความขาวนี่ขึ้นอยู่กับพื้นเพผิวของแต่ละคนเนาะสำหรับเจเนี่ยเป็นคนที่ผิวสองสีนะครับผิวแทนเนาะก็นั่นแหละก็จะขาวมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือหนึ่งผิวเนียนสองก็คือ ช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเก่าออกไปนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ พร้อมได้รับการบำรุงนะครับจากสกินแคร์ที่เราซื้อมาอย่าง แพงนะครับบางทีสกินแคร์ บางทีสกินแคร์แพงมากแค่ไหนดีมากแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับถ้าหากว่าเซลล์ผิวเก่ามันยังไม่ผลัดเปลี่ยนออกไปผิวเรามันไม่พร้อมที่จะได้รับการบำรุงนะครับการสครับผิวนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้สกินแคร์นั้นส่งประสิทธิภาพส่งประสิทธิผลได้ดีขึ้นนะครับ ก็ไปใช้ตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้เจก็ บ๊ายบาย